สวัสดีค่ะ Maxim Angel หมายเลข 5 คะแนนณทรงพรณรัตนตระกูลค่ะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์นะคะ ในขณะนี้เนี่ย Maxim Angel แต่ละท่านเนี่ยก็สวยๆ กันทั้งนั้นเลยพร้อมแล้วสำหรับชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว แต่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆกำลังถ่ายทำอัด VTR กันอยู่ค่ะ เพราะว่า VTR ตัวนี้เนี่ยจะใช้ในวันจริง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละคนจะมีลีลาแบบไหนติดตามกันได้ค่ะ
One, two, three, four.
อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็เพราะเธอน่ะน่ารักอยู่อยู่อยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยเด้ได้ได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงเธอแซงใครทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกทีย้ายทีเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหนมาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง
ทำไมต้องมาอายล่ะ ก็แค่อยากรู้จังหวะแต่เขาจับได้ไหมล่ะ ก็แค่ขอจับจังหวะ But you know I wanna คิดเหมือนกันนะปะล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้ได้ป่ะ
ได้ใจได้ใจรู้มาเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาลวดลายล่องลอยไม่ชัวร์ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มี การใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง